พูด
สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย
วันนี้หมามีน้องแบทแมนมาแล้วจ้า มาเล่น Roblox เช่นเคย วันนี้มาเล่นยิงตาบอด
ตอนนี้มามีมีตังค์เท่าไหร่
EP 2 นะจ๊ะ
ตอนนี้มามีมีตังค์เท่าไหร่
ตอนนี้หมามีมี380ค่ะ
ตอนนี้หนูมี 707
มันอัปเดตนะ มีพี่บอกอัปเดตก็เลยเข้ามาเล่นอัปเดต
มี ตอนนี้หนูมีตังค์อยู่770
โอเค อัปเดตของมันก็คือเราสามารถแข่งเป็นทีมได้แล้ว วันนี้เราจะมาแข่งเป็นทีมกัน ใครจะอยู่ทีมน้องแบทใครจะอยู่ทีมแบทแมน
ก็มีแข่งแบบ RNG ไม่ มันแยกมาให้
มันสุ่มเอง
มันสุ่ม
อ๋อมันสุ่มมาให้ใช่ไหม เดี๋ยวแม่กับลูกอยากอยู่คนละทีม
พูดให้ไม่มีสมาธิเลยนะตายเลย
ลูกไปไหนเนี่ย ลูกไปเล่น obby รอ
ออบบี้
ไปเล่น obby รอก่อนเพราะว่า
ออบบี้ได้ตังค์เลยนะ
ในสนามตอนนี้มีคนแข่งอยู่นะ
ออบบี้ได้ตังค์เลยนะ
จริงปะถ้าชนะเหรอ
จริง
มียังไม่เคยเล่น obby ผ่านเลยตรงเนี้ย
หนูเคยเล่นผ่านแล้วหนูได้ตังค์
ไหนๆทุกคนมาเล่น obby รอ
ได้ตังค์ 15 บาทด้วย
อุ้ย <laughs> กระโดดอันแรกก็ตุยเลย ในสนามแข่งจบหรือยัง
เมื่อกี้หนูไม่โดนเลย รออยู่นะจ๊ะ
รออยู่จ้า
ตอนนี้หนูมีตังค์ 770 มี
เหลือ3คนแล้วมา
ให้ทายปืน1,000 บาทคือปืนอะไร
ไม่รู้ครับ เรามาลุ้น 3คนนี้ว่าใครจะชนะ
บาซูก้า วันนี้จะซื้อปืนบาซูก้า คิดว่าจะซื้อได้ไหมหมอมี วันนี้จะซื้อปืนบาซูก้านะหมอมี
เซิร์ฟนี้มันเข้าได้กี่คนน่ะ น้องแบทรู้ปะ
มี
มันมีปืนขายด้วยเหรอ
มัน มีก็หนูก็หมอมีรู้ยังไม่ใช่
โอเค พี่คนนี้ชนะตัวโตเลย
วันนี้หนูจะเก็บตังค์ไว้ซื้อปืนบาซูก้า อยากรู้ว่ามันจะแรงขนาดไหน
วันนี้มาเล่นเกมกับน้องแบทแล้วก็เล่นเกมกับ FC นะ ในนี้คือ FC ใครเป็น FC ช่วยกระโดดหน่อยจ้า ใครเป็น FC กระโดดเร็วๆ กระโดด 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 ใครเป็น FC กระโดด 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 จะได้รู้ กระโดด
โอ้ยแดงกับฟ้ากับแดงฟ้า
เอาสีอะไร คลาสสิกหรือลายแดงฟ้าอ่ะ
แดงกับฟ้า
ทุกคนเลือกแดงฟ้าเราจะแข่งทีม
หนูไม่อยากอยู่ทีมแบบนี้ขอร้อง
ไม่เอาคลาสสิกเอาแดงฟ้า แดงฟ้า
ขอร้องละอย่าอยู่ทีมนี้
โอเคแล้วบอกด้วยนะว่าทุกคนอยู่สีอะไรกัน
โอเค
แบทแมนดูสีอะไร แบทมามีอยู่สีแดง
สีฟ้า
โอเคดีมาก อ่ะแล้วทำไมมันเห็นตัว
มันขึ้น ก็ทีมเดียวกันมันจะเห็นตัวกัน
อ่ะอย่างนั้นมีก็อยู่ทีมสีน้ำเงินน่ะดิ แล้วก็อย่ายิงกันดิ
ถ้าทีมเดียวกันยิงกันมันไม่เป็นไรมันไม่เป็นไร
อ้าว โถหยุดแล้วอะ
อุ้ยหนูได้ยิงคนด้วย
แสดงว่าหม่ามีอยู่ทีมเดียวกับแบทใช่ไหม
ใช่
โอ้ดีอะ โอ้ได้ค่าแล้ว
หนูได้ฆ่าคนด้วย
แบทตายยัง
ยัง
โอเค โอเค รอดรอดรอด
ทำตังซื้อตัวเลย
รอบแรกแม่กับลูกอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ
ตุ้ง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 
อ่ะไปไป
หรือว่าริมเรือริม
มีว่าอยู่กลางๆอ่ะ ไม่ค่อยโดนหรอก แล้วก็ทุกคนจิ้มไปที่ ใครที่ดูไลฟ์สดห้ามโกงนะ <laughs> ใครดูไลฟ์สดอย่าโกงนะ อย่ายิงมีนะ ห้าม ห้าม
อุ้ยโดนเฉียดหัว
โอ้ยเย่ ไม่มีใครยิง
ตายจะตายหนูตาย
รอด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 อ่ะแบ
หนูตาย
ทตายเหรอ
เออ
มีได้ยินทวงที่3ได้ยิงใครกันไหมเนี่ย ไม่ได้ยิงใครกันเลย
นี่วันที่7
อ่ะแบทตุยไปแล้ว
อ้าวไม่ตายอ้าวตุย
ตุย
เละเป็นขี้แล้วมันไม่ตายยังอยากเล่นให้หมอมีอ่ะ
ไม่เอา
รับรองปลอดภัย 100%
เชียร์เชียร์แบทเชียร์มี
หนูจะมาเล่น obby ไม่เชียร์หรอก
โอ้ยมันหมุนยากอ่ะเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ
มาฟาร์มตังค์ที่ obby ตอนนี้ต้องการเก็บตังค์เยอะมากต้องมาฟาร์ม
อ้าว
เอาพี่รูบัสเนี่ยมันดันหนูโดนเลเซอร์มา
โดนนะ หมีโดนนะรอบเนี้ย
ตมหน้า
เออไม่โดนโดนไหมเนี่ย
โตมหน้ามาตายไหม
เอ้ยรอดรอดรอดได้คิวด้วย
โตมหน้ามา
โอเค ทีมเราเหลือ3คนทีมนั้นจะเหลือกี่คนนะ
3 ต่อ
ใครดูไลฟ์สดอยู่บอกหน่อยว่าทีมไหนเหลือเยอะกว่ากัน
3 ต่อ 1เลย หนูดูให้
โอเค สู้ๆนะทีมเราสู้ๆ
เฮ้ยมามี โดน เดี๋ยวหนูดูให้เดี๋
เออแบทดูให้หน่อยดิ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โดนน่ะ
ยวดูให้ มาโอ้ยมามีโดนอะ
โอ้โห ว้าย
โสมนามมา
แพ้เลย
โสมนามมา
โอ้โหทีมแดงชนะ ใช่ไหม ไหนเข้าไปดูดิว่าทีมเรายังเหลือปะ
ไม่รู้
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครทีมใครอะแบทมันไม่เห็นเป็นบอกสีเลยอะ
ก็เราตายแล้วมันจะไม่บอกสี
แล้วเราก็อยากรู้ไงว่าทีมใครจะชนะ ในนี้ใครเป็น FC ช่วยกระโดดหน่อยจ้า กระโดดกระโดด
อยากเปิดคลิป ที่มามีเดินอันนั้นอะที่โลตัสให้ทุกคนในไลฟ์สดดูอะ
กระโดดกระโดด กระโดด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 
อยากเปิดคลิปที่มามีเดินอันนั้นอะ
ไม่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  กระโดดกระโดดกระโดด
ตลกดีมันตลกดี
ไม่เอาไม่เอา
ได้ไหม
เหลือกี่คนเนี่ยตายกันเร็วๆดิรอเล่นอยู่ มารีบๆตายรีบๆตุยกันเลยเร็ว นี่ในนี้ FC ทั้งนั้นเลย
เนี่ยทุกคนกระโดดเปิดคลิปเพราะป่าส่งมา
แบทแมนไม่เอา
กดปิด
ปิดเลยนิสัย
ทำไม มามีไม่อยากให้ใครดูอะ
ไม่อยากให้เห็นตลกแบท
ไม่ตลกสวย
ไม่เอาไม่เอา
ทำไมอะ
อย่าอย่า
คนดูเยอะนะทำแบบตลกตลกแบบนั้นถ้าทำแบบตลกแบบนั้นมันคนดูเยอะนะ
ไม่เอาทำไมในนั้นเล่นกันนานจังเลย
มี
ไปเล่น obby รอดีกว่า
มันจะมีคนดูเยอะนะมันไม่เชื่อ
ไม่เอา
ไม่เชื่อหนูอะ
แบทก็ทำดิ เอาคลิปของแบทดิ มีไหมล่ะ
ไม่มีต้องให้ดูของมามีก่อน
แบทแมน โอ้โห ตุยเลย
อ๋อให้ดูของมามีแล้ว
ไม่เอา
งั้นหนูไม่ทำของหนู
ไม่พูดเรื่องนี้ค่ะ อัดคลิปอยู่
งั้นลองทำกับหนูบนเตียงเลย
ใครชนะ เหลือ2คนนี้ ใครอยู่ทีมนี้อ่ะ ใครอยู่สีฟ้า2คนเนี้ย
พี่ที่แต่งตัวใส่เสื้อสีเทาอะ
ไหน ใช่เหรอ
ใช่
มีคนชนะยัง
เอ้ยหรือพี่เชียนน่าจะพี่เชียน
โอ้
พี่เชียนชนะ
สีแดงหรือสีฟ้าชนะเราจะรู้ไหมเนี่ย
พี่เชียน
คนนี้ชนะจ้า
พี่เชียน
มาอยากอยู่คนละทีมกับแบทอะ
มันอ่านว่าพี่เซียนมันคือพี่เซียนจำพี่เซียนไม่ได้หรอหรือพี่เชียน
พี่เชียร์ เอ้ย พี่เซียน
เซียน
มารอบนี้เร็ว
เซียน เซียนเตื่อยเสนอตอน
แบทแมนจอมซน
ชิมา
แดงฟ้า แดงฟ้า แดงฟ้า
ขอต้องอยู่โคลาทีม
มันอัปเดตใหม่นะเราเลยเข้ามาเล่นอัปเดตให้มีแข่งทีมแล้ว แล้ว RNG คืออะไรอะคลาสสิกกับ RNG ต่างกันตรงไหนอะ
คลาสสิกก็คือเล่นแบบปกติ
ใช่ เดี๋ยวรอรอบต่อไปลอง R
อุ้ยอยู่ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกันอีกแล้ว โอ้ไม่อยากอยู่ทีมเดียวกับลูกเลยอะ
โอ้ทีมเราเยอะแล้วเนี่ยทีมเราทรัพยากรเยอะ
ยิง โอ๊ย
ทีมเราทรัพยากรเนาะเยอะเนาะ
โอเค มองนี้แหละ จะได้ยิงใครไหมนะ
เดินไปทางโน้นอุ้ยโดนไหมเนี่ย
จะยิงแล้วภายใน3 2 1มาลุ้นกัน
ยิงคนที่สี่
จะตุยไหม อ๋อ ถ้าทีมเดียวกันโดนกันไม่ตุยใช่ปะ
ใช่
เค เค รอด รอด รอด
อุ๊ยทีมเราเยอะสุดทีมอีกตรงข้ามมี3คน
เย่งั้นทีมเราต้องชนะนะ รอบนี้ มันหมุนยากอะเนาะทุกคน เอามา ดูซิว่ารอบนี้เราจะชนะไหม มามองเนี้ยแหละ ทีมเราเยอะมากเลย
อุ๊ยเกือบ
ดูดิ ดูดิทุกคน ทีมเราเยอะมากเลย ดูทีมโน้นดิ มีไม่กี่คนเอง อ้าว ตายไปแล้วอะโอ้โห
มีฝากมาดูให้หนูด้วยนะ
เซ็งเลย เดี๋ยวมามีดูให้แบท ทุกคนมา ช่วยโกง <laughs> ไหนดูดิแบท
หนูโดนไหมว่าหนูโดนไหม
เดี๋ยวดิมันมองไม่เห็นนะ
ตรงริมนู้นอะโดนไหม
ไหน
อุ้ยมาเต็มเลย
โดนโดนหมุนหมุนหมุนหน่อย
หมุนแล้ว
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ หยุดหยุดหยุดเลย หยุด
อุ้ยโดนหัวทีมตรงข้ามด้วย
แบทรอด แบทรอด เล่นโกง
และโดนหัวทีมตรงข้ามด้วยนะ
<laughs> แอบดูให้ลูกนะคะ
อุ้ยโดนหัวตรงทีมตรงข้ามแล้วเข้าแบบ เฉียด ตอนนี้ทีมเราน้อยกว่าละ
ปิดไลฟ์4 ทุ่มค่ะ เอามา
มีด้วยนะโดนยิงไหม
ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมองให้อยู่
โดนไหม
ไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
ตรงนี้ใช่ไหมโดนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขยับซ้ายหน่อย
ซ้าย
เออ พอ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 
อุ้ยโดนหัวด้วย
พอ โอ้ย คนนั้นโดนตรงกลาง
พี่เชียนนะหนูได้ยิงพี่เชียนอุ้ยได้ครบ800 บาทแล้วอะ
โอ้โห
อยู่ตัง
มีแค่410อ่ะแบทเดี๋ยวเดี๋ยวมีมุม
ดูหน่อยโดนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ มันซูมไม่ได้อ่ะ แม่ลูกโกงอีกแล้วแต่เพิ่งขวา เออหยุดเลยหยุดหยุด หยุดนั่นแหละ
เอ
นั่นแหละ
อไม่โดน
รอดรอดรอด ทีมนั้นเหลือแค่1คนเองอะ แล้วก็ไม่โดนยิงด้วย
เย
เย้ช้นะ เย้ ทีมเราชนะ ถึงมีไม่ชนะแต่
แต่ทำไมขาลงไปข้างล่างเดี๋ยวทีมชนะแต่ทำไมขาลงไปข้างล่างเมื่อกี้มันเดินไปไหนไม่ได้เลยตอนตัวใหญ่ๆ
ทีมเราชนะ ไหน โอเค เย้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 เย
หนูได้เป็นตัวใหญ่แล้วเมื่อกี้
้
พี่ฝากดูด้วยนะ
ดูอะไรอะ
ดูว่าไอ้นี่
ลอง RNG ได้อยากรู้ว่าเป็นยังไง
เฮ้ย
ทุกคนลองกด RNG แบทกด RNG
กดแล้ว
ไม่อยากรู้ว่า
มี
RNG เป็นโหมดอะไร
เมื่อกี้ตัง 800ทำไมตอนนี้ตัง900 แล้ว
ทุกคนเปลี่ยนเป็น RNG ให้หน่อยอ้าว
ไม่ได้
ได้โหมดอะไรมาเนี่ย
ได้เป็นแดงสีฟ้า
ได้แดงไฟเหรอมามีอยากรู้ว่า RNG มันคือโหมดอะไรอะ
หนูก็อยากรู้อุ๊ยทีมเราเอง
แบททีมเดียวกันอีกแล้ว เมื่อไหร่จะคนละทีม
ตุ้งตุ้งตุ้งสา
รอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน
ตา
ได้อยู่ทีมเดียวกับลูกอีกแล้ว
ตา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 
รอบนี้ทีมเรามันดูน้อยๆนะ
อุ๊ยไม่โดน เฉียดหัวทีมตรงข้าม
มีโดนมาเนี่ย โอ้โห มีโดนอ่ะ โอ้โหมี
เอ้าเมื่อกี้หนูกดให้
โอ้ โหมีตายเร็วอีกแล้วอ่ะทุกคน
ดูให้หนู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 ดูให้
โอเคโอเค โอ้ รอบแรกตายเลยอ่ะ
ดูโดนเฉียดหัวไหมดูด้วยนะ
อ่ะมองให้เดี๋ยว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 แบทเดี๋ยวเพิ่ง
ตรงนี้โดนไหม โดนไหม
มันมองไม่ค่อยเห็น แบทเดินมาขวา ขวา มาทางนี้ มาอีก
ได้ยัง
ได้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 แล้ว หยุด
โห
เดินขึ้นหน้าไปหน่อยนึง
เฉียดหลัง
อ้าวโหเกือบแบทเกือบ ทีมเราเหลือคนน้อยอ่ะ
อุ๊ย ได้ค่าคนด้วยหนึ่งคน
ถ้าฆ่าคนเดี๋ยวได้เงิน
เงินโอ้ตอนนี้หนูกำลังจะซื้อบาซูก้าได้อีกไม่นาน โดนไหมโดนไหมดูให้หน่อย
ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวนะแบท แบทแบท เออหยุดหยุดหยุดแบทหยุด แม่ลูกโกง
โดนหัวคนบ้างไหมนะ
แม่ลูกขี้โกงมาก เอ้ยเอ้ย แบทอยู่เฉย
อยู่แล้วอุ๊ยเฉียดหัวคน
หยุดหยุดหยุด
ไม่รู้ว่าจะโดนไหม
เออ ไม่โดน โดนหน้า
โดนแขนเฮ้ยโดนปืน
โอ้โหแบททีมเราเหลือกี่คนเองน่ะ
เราเยอะกว่าฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีสองโดนไหมโดนไหมด้วยนะ
3 คน ไหนไหนไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่โดนไม่โดน
มีคนอยู่ตรงนี้
ไม่โดนแบทเล็งทีมนู้นดิ
เล็งทีมนู้น
เออนั่นแหละนั่นแหละเอ้ยแบทขวาหน่อยขวาหน่อยแบทขวา แบทเดินขวา
เดินไม่ได้ ทีมตรงข้ามยิงหนู2-2หัวโล้นหัวโล้นหัวโล้นอยู่ไหน
หัวโล้นอยู่ตรงกลาง
หัวโล้นตรงกลาง
แบทมาเล็งดิมาดูดิแบทมาดูดิเล็งให้ได้หัวโล้นเขาเดินไปเดินมาเขารู้ว่าเรากำลังเล็งอยู่ในไลฟ์สด
อุ๊ย
อ้าวแบทตุย แบทได้ยิงคนที่4แบทตุยเอ้ย ใครชนะ
ทีมตรงข้ามชนะ
โอ้ยรอบนี้แพ้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เราสองคนแม่ลูกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้กำลังใจเราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ
โอ
ไปเจอกันคลิปห้น้าจ้าบ๊ายบาย
ยโบย